ปิดตายเขมร ทหารไทยจัดให้เตรียมล้อมรั้วลวดหนามปราสาทตาเมือนธมปิดประตูห้ามเขมรขึ้นถาวร โดยเรื่องนี้เองก็ทำเอาชาวเขมรถึงกับช็อกไปตามๆกันอย่างแน่นอน หลังจากความสำเร็จของภารกิจปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากผู้รุกรานเขมรผ่านการสู้รบอย่างดุเดือดนาน ห้า วัน จนท้ายที่สุดกองทัพไทยก็สามารถเอาชนะและยึดคืนพื้นที่ที่เขมรได้แต่ฝันลมๆแรงๆ ภายหลังที่ทางด้านพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยเขมรได้แถลงว่าสรุปสถานการณ์ในพื้นที่การปะทะณเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนการเจรจาหยุดยิงมีผลจนถึง หกนาฬิกา ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพไทยสามารถยึดพื้นที่ได้ สิบเอ็ด พื้นที่ได้แก่ภูมะเขือ ช่องอานม้า ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตะควาย ช่องบก โดนตวนสัตโสม ช่องจอม ช่องสายตะกู ทวิหาร และพลานยาว โดยในพื้นที่ไว้ได้ สิบเอ็ด จุดหนึ่งในนั้นคือปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเคยมีปัญหาที่ชาวเขมรที่พยายามเข้ามาแสดงสัญลักษณ์ แสดงความเป็นเจ้าของจนเกิดความวุ่นวาย และมีเสียงเรียกร้องจากชาวไทยว่าให้มีการล้อมรั้วปราสาทตาเมือนธมนั้น มาล่าสุดพี่เล็กวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารได้มีการโพสต์ข้อความว่าทหารจัดให้ล้อมรั้วลวดหนามปราสาทตาเมือนธมแล้ว แถมยังมีการปิดทางขึ้นฝั่งเขมรหลังทหารไทยยึดเบ็ดเสร็จ โดยทั้งนี้บริเวณปราสาทตาเมือนธมนะครับในอดีตเองก็เคยมีการล้อมรั้วมาก่อนแล้ว แต่ได้ถูกรื้อออก เมื่อรัฐบาลสองประเทศต้องการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างกัน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และนอกจากนี้ด้านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองก็ได้ออกคำสั่งปิดปราสาทตาเมือนธม ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ที่ผ่านมาเพื่อเป็นมาตรการตอบโต้ กรณีเขมรได้วางทุ่นบอมจนทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ ห้า นายที่ช่องอานม้า แต่ในระหว่างที่ทหารไทยกำลังล้อมรั้วปรากฏว่าทหารเขมรก็ได้เปิดฉากยิงเข้าใส่ จึงเป็นจุดเริ่มต้นการปะทะกัน ด้วยกำลังอาวุธต่อเนื่องมาจนกระทั่ง มีข้อตกลงหยุดยิงในเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมานั่นเองครับ ซึ่งฝ่ายไทยก็สามารถยึดพื้นที่ไว้ได้โดยเบ็ดเสร็จ โดยสำหรับการรื้อรั้วตาเมือนธมในปี ห้าสิบสี่ นี่เองมาก่อนหน้านี้ก็ได้มีนักวิชาการออกมาแฉ ว่ารั้วไม้หน้าปราสาทตาเมือนธมได้ถูกรื้อจากพิษ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม จนทำให้เขมรกล้าเคลมสิทธิ์โดยจากกรณีอดีตรองแม่ทัพภาคที่สองและผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพลโทกนกทองเผือกเนตคเวสนะได้ออกมาเปิดเผยภาพถ่ายที่ยืนยันการมีอยู่ของรั้วกั้นแนวชายแดนบริเวณปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งถูกรื้อถอนออกไปในยุครัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยสาเหตุที่ต้องรื้อรั้วนั้นมาจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เจ บี ซี ทำให้มีการเรียกร้องให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมนายเทพมนตรี ลิมพยอม นักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยา โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่ารั้วไม้ที่หน้าปราสาทตาเมือนธมที่รื้อรั้วไม้บริเวณหน้าตัวปราสาทตาเมือนธมออกไป เป็นผลงานจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เจ บี ซี กับคณะสำรวจร่วมไทยเขมรได้ดำเนินการแจ้งรัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศ รัฐบาลยิ่งลักษณ์จึงสั่งผู้บัญชาการกองทัพบกและสั่งการลงมายังแม่ทัพภาคที่สองและกองกำลังสุรนารีให้เอารั้วนั้นออก และขั้นตอนเป็นแบบนี้ มันมาจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็เลยมีการปั่นป่วนตรงตาเมือนธมและพื้นที่อื่นๆตลอดแนวเขตแดนไทยเขมรมาจนถึงตอนนี้ นอกจากนี้ยังมีหมุดเขมรที่เข้ามาปักหลังปราสาทตาเมือนโต๊ด มันเลยคลุมปราสาทตาเมือนธมนั้นไปด้วย โดยฝ่ายเขมรจึงพยายามเคลมว่าปราสาทสองหลังนี้เป็นของเขมร ส่วนฝ่ายไทยก็ปักหมุดตรงหัวสะพานขอบหน้าผาด้านตะวันตกเฉียงใต้ของตัวปราสาทตาเมือนธมราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร จึงยึดถือหมุดนั้นเราจึงต้องเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไงครับ เพราะสร้างแต่ปัญหา ซึ่งอย่างไรก็ตาม หลังจากที่ยึดปราสาทตาเมือนธมได้สำเร็จ ก็ได้มีการเผยแพร่คลิปทหารไทย ได้ส่งเสียงร้องเพลงชาติไทยที่แสนไพเราะณปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์พร้อมกับชักธงชาติเพื่อเป็นการประกาศว่านี่คือแผ่นดินไทย ไม่มีใครหน้าไหนเคลมได้ โดยก่อนจะมาดูคลิปนี้ ทางแนวหน้าให้ลงได้ เพราะไม่เห็นฐานเห็นยุทโธปกรณ์อาวุธใดๆ และเพื่อให้เห็นถึงความพยายามที่พวกเขาร่วมกันปกป้องประกาศถึงในความมั่นคงในเขตพื้นที่ว่าตาเมือนธมนั้นทหารไทย สามารถควบคุมได้เบ็ดเสร็จและให้รู้ว่าพวกเขาลำบากแค่ไหน เสี่ยงแค่ไหนถึงจะได้มีธงชาติไทยและเสียเพลงชาติไทยบนตาเมือนธม พวกเขาเหล่านี้ยอมแลกชีวิตไว้ซึ่งแผ่นดิน
และการเคารพชาติ เอาต้อง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล ด้วยในล้วนไม้ รักสมัคร ที่ ไทยรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงที สละเลือทุกอย่างเป็นชาตินี้ เลิกประเทศไทยตรงนี้มีชัยชโย
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama